ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายทำที่นาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อหน้าบ้านเฮาครับผม ครับ โดนๆได้มาถ่ายทำให้เบิ่งเทื่อนึงครับผม ปีนี้ข้าวงามอยู่ครับผมอยู่บ้านโคกพริกตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อครับเด้อข้าวหอมดอกมะลิครับผม ครับหวังว่าพี่น้องอยู่ทางไกลได้เบิ่งแล้วก็สบายตาครับผมบรรยากาศ ถ่ายทำสดๆเลยครับผมครับมีต้นไผ่ต้นกกกอไผ่นำครับผม มี สร้างเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลามาอีกครับผม บรรยากาศสดๆครับผม เดี๋ยวนี้ถนนหนทางมานาก็สะดวกสบายแล้วครับผมเทลูกรังอย่างดีครับผม ครับหวังว่าข้าวปีนี้คงสิขึ้นละว่าฟังข่าวอยู่ครับผม ครับขอให้ขึ้นเด้อราคาข้าวพ่อแม่พี่น้องชาวนาก็สิได้ ได้ใช้ต่อยอดไปอีกครับผม มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายข้าวครับผม ทางทันสมัยครับ ครับมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับเบิ่งแล้วก็สบายตาคิดฮอดบ้านครับผม ครับบรรยากาศสดๆครับผมข้าวหอมดอกมะลิ ครับจบไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ